ปูนก็วางเปิดอยู่นั่นแหละไม่สนใจฟ้าฝนเลยเป็นเรื่องที่ย้ำกันบ่อยปูนมันโดนฝนได้ไหมพอผมพูดอย่างนี้ทุกคนก็จะบอกว่าก็ไอคนที่ทำทำไมมันไม่ดูแลก็ถูกอีกทีนี้พอกลับไปไอคนที่ทำมันก็เกี่ยงกันเฮ้ยเดี๋ยวไอคนนู้นเก็บเองเดี๋ยวคนนั้นเก็บเองตกลงกูไม่เก็บสักคนหนึ่ง ทุกคนรู้จักผมดีผมเป็นคนยังไงใจดีคือใจดีเป็นส่วนใหญ่ทุกคนรู้ดีอยู่แล้วแต่ถ้าอันไหนที่ผมเตือนไปแล้วเนี่ยคุณไม่ฟังอ่ะผมอยากจะมาพูดแรงๆกับพวกเราแบบนี้เหรออยากเหรอ อยากไหม
ไม่
ไม่อยากคุณแค่เก็บของคุณเผื่อเวลา15 นาทีก่อนคุณเลิกงานอ่ะแค่นั้นเอง ฟัง อย่างที่เคยบอกอะนะ ว่างานอ่ะ คือเดือนหน้ามีนามันถึงจะเริ่ม มีงานใหม่ขึ้น ทีนี้เนี่ย เดือนนี้ มันอาจจะติดขัดนิดหน่อยพอดีมันมีปัญหาหลังข้างๆเนี่ยลูกค้าเขายกเลิกไปจริงๆตอนแรกเตรียมจะเจาะเข็มแล้วขึ้นอีกหลังนึงเหมือนกัน มันเลยทำให้งานมีสะดุด มันทำให้งานมีสะดุดดังนั้นเนี่ย มันก็ต้องมีโดยเฉพาะคนใหม่ที่ผมจำเป็นจะต้องให้หยุดบ้าง แต่เดือนหน้าพองานทางนู้นมันขึ้นที่เขากำลังไปเตรียมกันนี่แหละ พอมันขึ้นมันจะมีชุดที่ต้องไปทางนู้นอยู่แล้วงานมันจะ พอมือทุกคน มันเป็นช่วงที่กำลังเตรียมงานอยู่เสาเข็มผมก็ต้องไปสั่งมาลง ราชการผมก็ต้องไปติดต่อแบ่งแปลงขออนุญาตอีกหลายเรื่อง นะมันไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะสร้างขึ้นมาได้ทุกคนก็รู้ดีใช่ไหม
ครับ
ดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีบ้างผมก็ต้องเก็บรักษาคนเก่าก่อนเป็นหลักดังนั้นคนใหม่ก็ต้องเข้าใจด้วยที่เพิ่งมาเพราะผมบอกแล้วว่ามันประมาณมีนามันถึงจะเริ่ม เต็มไม้เต็มมือ นะมันอาจจะมีบ้าง อยากให้เข้าใจตรงจุดนี้ด้วย แต่ คนที่มาบางทีคืออย่างที่บอกทางนู้นคุณก็ไม่มีงานทางนี้เบื้องต้น อาจจะพอมีให้ทำไปก่อนบ้างก็ต้องทำไป ไม่ใช่ว่า งานมันไม่พอแล้วกูก็อยากจะทำ มันก็ต้องเข้าใจในภาพรวมด้วยเพราะผมบอกไปแล้ว ว่ามันประมาณเดือนหน้ามันถึงจะเต็มไม้เต็มมือเพราะสุดท้ายอ่ะเดี๋ยวเดือนเมษา มันก็จะมีคนที่กลับบ้านอีกชุดใหญ่ใช่ไหม มันต้องมีคนกลับบ้านอีกชุดใหญ่ดังนั้นผมจึงจำเป็นต้องเตรียมคนไว้รอส่วนหนึ่งด้วย นี่คือที่อยากจะให้ทุกคนเข้าใจตรงกันจากผมเอง เพราะถึงแม้บางอย่างที่ผม แจ้งผ่านพี่บอมหรือแจ้งผ่านพี่เอ็มไปเนี่ย ทุกอย่างมันมาจากผมไม่ใช่เขาสั่งเอง แต่การที่ผมจะเรียกเราทุกคนคุยอย่างนี้บ่อยๆมันก็ไม่ใช่ถูกไหม แต่นานๆเนี่ยเรียกคุยกันสักทีจะได้เข้าใจตรงกัน นะทีนี้นี่คือเรื่องที่หนึ่ง นะว่างานมีแน่ๆแต่เราก็เห็นอยู่ว่าเพื่อนๆกำลังไปเตรียมกันอยู่เดี๋ยวงานมันก็ขึ้น แล้วเดี๋ยวก็จะมีคนที่เขาจะออกอีกดังนั้นเราก็ต้องเตรียมคนไว้รอมีคนจะกลับบ้านอีกเป็นเดือนๆเนาะ ต่อมา เรื่องที่สอง เป็นเรื่องที่ย้ำกันบ่อย นะนานๆก็จะย้ำกันอีกสักทีนึง คือเรื่องการเก็บของ ผมเห็นหลายทีแล้ว นะไม่สนใจฟ้าฝนเลย ปูนก็วางเปิดอยู่นั่นแหละ ไม้ก็วางอยู่นั่นแหละคุณก็รู้ว่าปูนมันโดนฝนได้ไหม ไม่ได้ ไม้บางอย่างโดนได้ไม้บางอย่างโดนฝนไม่ได้ พอผมพูดอย่างนี้ทุกคนก็จะบอกว่า ก็ไอคนที่ทำทำไมมันไม่ดูแล ก็ถูกอีกไอคนที่ทำทำไมไม่ดูแล ทีนี้พอกลับไปไอคนที่ทำ มันก็เกี่ยงกัน เฮ้ยเดี๋ยวไอคนนู้นเก็บเองเดี๋ยวคนนั้นเก็บเองตกลงกูไม่เก็บสักคนหนึ่ง นะ สีก็เหมือนกัน สีไม่ชอบอะไร ไม่ชอบความชื้นกับความร้อน บางทีคุณเอาสีไปวางตากแดดอยู่อย่างเงี้ย มันก็เสียได้สีอะนะเพราะว่ามันร้อนมันละอุ หาอะไรคุมหาอะไรนั้นด้วยปูนก็ต้องคุมให้เรียบร้อยทีมก่อเรารับผิดชอบอยู่ในเขตเรา ก็ต้องดูแล ทีมที่ปูกระเบื้องก็ต้องดูแลของตัวเองด้วยเพราะเรายกเอาของมาใช้ถูกไหม ทีมไม้ โดยเฉพาะไม้อัดดำ มันโดนฝนไม่ได้ คุณวางไว้ข้างนอกอย่างเงี้ย คุณหลับอยู่4 ทุ่ม 5 ทุ่มฝนตก อยากออกมาคุมเหรอ ไม่สนใจแล้วกูก็ต้องนอนแล้วถูกไหมทุกคนก็เหนื่อยแต่ถ้าตอนเย็นน่ะก่อนเลิกงานน่ะ15 นาทีแค่ทุกคนช่วยกันน่ะในทีมของตัวเองอ่ะ ผมจำเป็นจะต้องมาพูดแบบนี้ไหม ฝากหัวหน้าไปบอกหลายทีแล้ว อยากให้ผมพูดเอง ทุกคนรู้จักผมดีผมเป็นคนยังไง ใจดีคือใจดีเป็นส่วนใหญ่ทุกคนรู้ดีอยู่แล้ว แต่ถ้าอันไหนที่ผมเตือนไปแล้วเนี่ยคุณไม่ฟังอ่ะ ใช่ไหม ผมอยากจะมาพูดแรงๆกับพวกเราแบบนี้เหรออยากเหรอ อยากไหม
ไม่
ไม่อยากคุณแค่เก็บของคุณเผื่อเวลา15 นาทีก่อนคุณเลิกงานอ่ะแค่นั้นเอง ช่วยกันเก็บในทีมของตัวเองอ่ะ อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเราใช้เครื่องตัดเหล็กเราก็ต้องเก็บเข้าร่มไม่ใช่ว่าคืนนี้ฝนตกแม่งใส่เครื่องตัดเหล็กอยู่งั้นน่ะมันก็ไม่ใช่ถูกไหม ดูแลงานตัวเองด้วยดิไม่ใช่ว่าเราใช้เครื่องตัดเหล็กแล้วให้ช่างปูนอ่ะมาดูแลเครื่องตัดเหล็กได้ไหม
ได้
ไม่ได้ เราทำงานเหล็กเราไปคุมปูนแทนเขาได้ไหม
ไม่ได้เหมือนกัน
ก็ไม่ได้เหมือนกัน ทีมตัวเองดูแลดิเราอยู่ตรงไหนอ่ะ ผมมันต้องไปเตรียมงานเตรียมเงินเตรียมทุกอย่างมาให้พวกเราอ่ะมานั่งคุมพวกเราทุกวันได้เหรอ หรือว่าอยากดูแลตัวเองผมดูแลพวกเราหรือว่าพวกเราอยากดูแลตัวเองอยากได้แบบไหนอ่ะ อยากให้ลูกพี่ดูแลหรือว่าอยากดูแลตัวเอง บอกได้นะ ชอบแบบไหน ถ้าคิดว่าเฮ้ยผมลูกพี่ปกป้องดูแลทีมงานเนี่ย ดูแลที่พักดูแลรับส่งดูแลทุกอย่างให้เพียบพร้อมเนี่ยหรือว่าเอ้ยผมอยากออกไปดูแลตัวเอง ผมดูแลตัวเองได้ไม่เป็นไรลูกพี่ไม่ต้องดูแลก็ได้ บอกได้อยากได้แบบไหนผมไม่มีปัญหาผมได้หมดแหละ แต่ที่เคยถามอะประโยคนี้ไม่ใช่ไม่เคยถามนะเคยถาม ทุกคนก็อยากให้ผมดูแล ถูกไหม ดังนั้นเนี่ย ต้องช่วยผมด้วย คุณต้องช่วยผมด้วยแค่งานของตัวเองอะแค่นั้นเอง นะเข้าใจตรงกันนะ คนที่ทำดีอะมันมีมันทำเขาทำดีอยู่แล้วแต่ส่วนหนึ่งที่มันไม่มีอะไม่ดีอะมันก็มี ดังนั้นมันถึงต้องมาพูดในภาพรวมให้เข้าใจเหมือนกัน เพราะมันมีคนเข้ามีคนออกคนเก่าอาจจะเข้าใจแล้วแต่คนใหม่บางที ยังไม่เข้าใจ ก็อธิบายให้เข้าใจด้วย นะ เอ็มมีเรื่องอะไรอีกไหม
ไม่มีพี่
หมดแล้วนะเข้าใจตรงกันนะ
ครับ
โอเคนะ ผมพยายามอยู่เรื่องงานอ่ะนะเห็นอยู่คนที่เคยไปทางนู้นก็รู้กำลังเตรียมงานให้กันอยู่ นะฝ่ายขายก็ต้องขาย ผมกับเจ๊ก็ต้องขายของ ต้องพาลูกค้าดูถ้าผมขายของไม่ได้อ่ะเฮ้ยฟัง ถ้าผมขายของไม่ได้ผมจะมีงานให้คุณทำไหม ถามนี้ใช่ไหม ผมก็ต้องขายของให้ได้ลูกค้าก็ต้องไปดูแลเนี่ยบางทีก็ต้องส่งทีมที่เขาไปดูแลลูกค้าที่งานนี้มันมีปัญหา เข้าใจตรงกันทุกคน มีใครมีคำถามอีกเรื่องหนึ่งนึกขึ้นได้ คุณเห็นงานใช่ไหม เนี่ย เห็นงานใช่ไหม เนี่ย เหตุผลคืออะไรรู้ไหม ผมเคยเตือนไปแล้วเหมือนกันทุกอย่างมันเคยพูดหมดแล้วแหละ ไอ้คนที่เป็นน่ะ มันไม่ขึ้นไง มันปล่อยให้คนที่เป็นมือใหม่อ่ะขึ้น มันควรเกิดไหมอ่ะ ง่ายจะตายอยู่แล้วงานอ่ะ ผมไม่โทษคนใหม่นะ โทษไอ้คนเก่าที่อยู่ในทีมอ่ะ ถูกต้องไหมดัน ถูกต้องไหมอ้วน เรารู้อยู่แล้วในจุดแบบนี้น่ะว่าอะไรจะเกิดไอ้ข้างล่างแบบเนี้ย มันไม่เป็นไรหรอกเพราะเขามือใหม่แต่ไอ้ข้างบนนี่ สลับตัวเองขึ้นสิ สลับตัวเองขึ้น ไอ้ข้างล่างเนี่ยเขาฝึกจนเขาชำนาญเขาเริ่มได้เราก็ปล่อยเห็นไหมพอเริ่มแล้วข้างบนอ่ะมันไม่ได้แล้วไง แค่นี้เอง เนี่ยมันต้องมาทุบทิ้งมันต้องมาแก้ไขเนี่ยเสียเวลาเสียทุกอย่าง นะเข้าใจตรงกัน แค่นี้แหละ โอเคครับ ไปกินข้าว